สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกนะคะของเดือนมกราคมปี 2569 นี้ เรามาดูกันนะคะว่าความรักของคุณเนี่ย เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมของชาวมังกรก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่6ถ้วยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ ก็มองว่าอาจจะมีแบบลูกค้าเก่าๆกลับมาใช้บริการคุณนะคะ กลับมาหาคุณนะ ในเรื่องของความรักนะ พลังงานก็เหมือนกับ คนเก่าๆเนาะ หรือการแบบ ตกลงปรงใจนะคะ คบหากันแบบชัดเจนก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ได้ไป ในสถานที่เก่าๆได้ด้วยนะคะ พลังงานของคุณเนาะ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณหวนคิดถึง อดีตก็เป็นได้เนาะ หรือว่าคุณในอดีตคิดถึงคุณอยู่ ไพ่6เหรียญนะคะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสารยื่นกู้ต่างๆนะคะ คุณก็จะผ่านนะ คุณก็จะได้รับเงิน คุณก็จะได้รับการสนับสนุนนะ ในช่วงนี้คุณอาจจะได้สนับสนุนผู้อื่น หรือมีคนมาสนับสนุนคุณนะคะ ได้ทำบุญได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ด้วยพลังงานไพ่6เหรียญนะ ภาพรวมนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ หรือว่ามีเด็กนะคะ ให้โชคกับคุณด้วยนะ ในช่วงนี้ ไพ่3ถ้วยได้ออกงานได้สังสรรค์นะคะ ได้พบปะเพื่อน ประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลา ปีใหม่ด้วยนะ ไพ่3ถ้วยก็อาจจะมีงานรื่นเริงเกิดขึ้นนะคะ ก็ดูแฮปปี้มีความสุขนะ ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ชาวมังกร ความรักของคุณ ไพ่ The Moon นะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่เนาะ ถ้าเกิดตัวคุณเองก็ยังคิดถึงเขา หรือว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนเก่าๆ ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วเนี่ย มีโอกาสได้กลับมาเริ่มใหม่นะ ไพ่เด็กถือไม้นะคะ การเริ่มต้นใหม่ พลังงานของชาวราศีมีน พิจิกนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่10ถ้วยเนี่ย ก็คือมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยนะ ไพ่10ถ้วยกับไพ่6ถ้วยเนี่ย เป็นพลังงานที่แบบว่าได้กลับมาคืนดีนะคะ ได้กลับมา มีสถานะที่มันชัดเจนเนาะ ไพ่ The Moon เนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะยังคลุมเครือนะคะ บางคนเขา อาจจะแบบ มีปัญหานะคะที่มันค้างคาแล้วก็ยังเคลียร์ไม่ได้ไม่จบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะจบให้คุณนะคะแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะมันมีความสุขมากขึ้นเนาะได้กลับมาแบบ เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะแบบชัดเจนเนาะขอดูพลังงานฝั่งเขานะคะเขาเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาด้านการเดินทางนะคะชาววันเสาร์เนาะ เขารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับคุณนะคะแต่คุณก็เป็น คนที่เขารักมากที่สุด นะ เขารอคอย ที่จะได้เจอคุณเขารอคอยที่จะกลับมานะคะไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไป นานแค่ไหนนะคะคนคนนี้ก็ยัง มีความหวังนะก็ยังเฝ้ารอคุณ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะแล้วก็เจอกันผ่านโลกออนไลน์หรือว่ามีเวลาที่แตกต่างกันได้ด้วยมีชาววันศุกร์ขึ้นมาเนาะ คนคนนี้เขาจำใจเนาะบางทีเขาจำใจที่จะต้องแบบ ห่างจากคุณนะคะด้วยภารกิจด้วยหน้าที่อะไรบางอย่างนะ พลังงานของเขาเนี่ยมีแต่การรอคอยนะคะส่องคุณหนักมากนะ ส่องคุณแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่สำคัญในใจเขาเป็นคนที่เขารักเป็นหนึ่งเดียวของเขาอะนะไพ่ The Empress ขนาดนี้นะ เขาหวงแหนคุณนะคะเขาไม่สามารถที่จะ ต้านทานความรู้สึกที่มีให้กับคุณได้เนาะ เขาหลงคุณหนักมากนะคะคนคนนี้ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็เป็นความปรารถนานะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบหึงหวงนะมี passion กับคุณนะอยากเป็นเจ้าของอยากครอบครองนะคะ เนาะ เนี่ยเขาอยากทุ่มเทอยากจริงจังในความรักครั้งนี้นะคะ เขาอยากเป็นเจ้าของคุณแล้วนะเขาอยากผูกมัดกับคุณ ความรักของคุณอาจจะมีอุปสรรคนะไพ่5เหรียญนะคะความยากลำบากในความสัมพันธ์มีปัญหาจากคนรอบข้างเนาะ แต่คนคนนี้เขาก็จะทำให้ความรักครั้งนี้เป็นไปได้นะด้วยพลังงานไพ่10ไม้กับ4ไม้เนี่ยเขาอยากจะจริงจังเขาอยากจะชัดเจนแล้วนะคะ เขามีความรักความชอบในตัวคุณมากๆแล้วก็ปรารถนาคุณมากๆคนคนนี้เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณต่างๆนานานะคิดถึงอนาคตระหว่างคุณและเขานะเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาก็จริงนะคะแต่เขาอะ อยากจะพยายามเพื่อความสัมพันธ์นี้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นะ คุณก็ทำให้เขาหวั่นไหวได้ไม่น้อยเลยนะคะนะ คุณทำให้เขาเปิดใจคุณทำให้เขาเนี่ยสั่นคลอนนะคนคนนี้พลังงานของธาตุลมขึ้นมานะคะเมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะพวกไม่ได้นะ มาดูซิว่าแล้ว Action ของเขานะคะเพิ่มเติมเนาะ จะยังไงนะ ก็มองว่าคนที่ห่างหายอาจจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะชาวมังกร ธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ เนี่ย action ของเขาก็คือเขาจะ ขอโอกาสจากคุณนะแต่ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างช้านะคะในเรื่องของการ action เขาอาจจะนิ่งเขาอาจจะช้าไปนานแล้วก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณมานะคะเนาะ เป็นพลังงานของคนไกลหรือว่าครูบาอาจารย์ได้นะคะ เขาทนไม่ไหวอะนะ เขาทนไม่ไหวที่ไม่ได้คุยกับคุณเขาไม่เคยที่จะเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ ใจของเขาเนี่ยอยู่กับคุณนะเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไงนะคะให้ความรักครั้งนี้ ได้กลับมารักกันนะคะได้พัฒนาต่อเนาะก็คือเขาไปอยู่กับตัวเองแล้วแหละเนาะคนคนนี้นะคะเป็นเหมือน โชคชะตาเนาะ คุณกับเขาต้องวนกลับมา ในความสัมพันธ์นี้ซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสมนะไพ่10ถ้วย อาจจะเป็นเวลาที่ใช่ที่สุดนะในเวลาที่เขาพร้อมสำหรับความรักครั้งนี้ เขาอาจจะเคลียร์ตัวเองได้นะคะหรือเขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเขาต้องการอะไร เขาเติบโตขึ้นนะคะเขา คือทุกอย่างเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆอะค่ะที่คุณและเขา ได้กลับมา รักกันในครั้งนี้นะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะ ไม่สะดวกหรือว่าไม่พร้อมด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะการมาครั้งนี้คือ พร้อมมากนะเขาจะทำให้ คุณรู้สึกได้เลยว่าความรักครั้งนี้เป็นไปได้นะคะ ขอดูนะคะไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับ ชาวมังกรนะไพ่ High Priestess 4ถ้วยแล้วก็1ไม้ คือจริงๆไพ่บอกว่าให้ใช้ความรู้สึกได้เลยนะถ้าคุณ ต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะถ้าคุณต้องให้คำตอบตัวเองว่าเนี่ยจริงๆแล้วคุณ ยังรักไหมยังอยากไปต่อกับเขาไหมให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ นะ ความรักครั้งนี้เป็นไปได้มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้เป็นความรักที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นความรักที่มีความสุขได้อบอุ่นนะ เป็นความรักที่ใจดีกับคุณได้เนาะ แต่ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนกไม่รู้ว่าการมาของเขาเนี่ยคุณยังจะต้องการเขาไหมนะคะในบางท่านบางคนคุณอาจจะให้โอกาส คนอื่นๆไปแล้วก็ได้นะขอขยายเนี่ย บางคนคุณอาจจะเข้มแข็งคุณอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะบางคนก็กลับมาอยู่ในจุดที่รักตัวเองมากๆดูแลตัวเองได้ฮีลใจไปแล้วอะนะฮีลใจไปแล้วไม่ได้ ไม่ได้อยากจะไปต่อก็มีนะคะสำหรับบางคนนะก็ขอให้เชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะถ้าเรายังรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่แล้วก็อยากไปต่อก็เป็นความรักที่ ดีให้กับคุณได้นะคะด้วยพลังงานไพ่เดอะซัน ไพ่บอกว่ายังไงเขาก็จะกลับมาซึ่งคำตอบอะ อยู่ในมือคุณนะว่าคุณจะ ไปต่อหรือไม่ไปต่อก็ได้นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็มี เจตจำนงอิสระที่จะเลือกแล้วก็ตัดสินใจ ชีวิตของตัวเองนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะคะทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ support ให้กับ ช่องของเราเสมอมานะคะใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมคุณสามารถไปที่โปรไฟล์นะ คุณสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็ยังมีนะคะติดต่อมาได้ทางไลน์เช่นกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะสมหวังในความรักนะมีสุขภาพที่ดีค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ